ครับ
แสดงว่าความแรงไม่เท่าไหร่
ครับคือชอบประมาณ
จากการสืบสวนของชุด กองกับสืบสวนตำรวจภูธรโดยการนำของท่านพันตำรวจเอกอารีสินธุยา ผู้กำกับนะครับพร้อมทีมได้ทำการสืบสวนติดตามจนกระทั่งทราบว่ามีกลุ่มนี้ได้ ประมาณ ยี่สิบ มัด หรือถ้านับเป็นจำนวนเม็ดแล้วก็เกือบสี่หมื่นจับ
คนไทยอีกคนหนึ่งซึ่ง เป็นคนจ้างเขา ซึ่งเป็นคนประสานกับทางฝั่งนู้นครับ
ก็
ที่บ้านเดียวเขา
ที่บ้านเดียวเขาแต่
จ้างได้รับจ้างเท่าไหร่อัน สุรเสน
ตอบเลยหนุ่มไม่เป็นไร
ตอบ
ตอบไปเลย
ยังไม่ได้คุยกันนะครับ
ไม่แต่เขาเขาให้คำมั่นสัญญาว่า
ให้เงินนี้มาเท่าไหร่แล้ว
เขา เขาบอกว่าเอาไปทิ้งไหม
ไม่ไม่ตอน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 รับเงินมาครั้งแรกนี่รับมาเท่าไหร่
ยังไม่ได้รับครับ
ยังไม่ได้รับให้เอาไปทิ้งไว้ให้ไหน ฮะ
ทางดำนะครับ
เขาโอนเงินค่าใช้จ่ายเดินทางมาเท่าไหร่ให้เรา
ไม่ได้โอนเห็นกัน แบบว่า มันเร่งครับเหมือนเขา
จ้างหนึ่งแสน พ่อค้ายาชื่อนายลีสมมติว่าชื่อนายลีก่อนจ้างหนึ่งแสนให้มาส่ง ปรากฏว่าส่งไม่ได้เพราะว่ามีมาเฟีย ไปกวนข้ามไม่ได้ก็เลยต้องจ้างอีกทีมนี้สองแสน ถึงได้ข้ามได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยว แต่คนที่ ฝั่งที่ทางใต้เนี่ยเรามีข้อมูลอยู่บ้างในมือ ก็ต้อง เตรียมขยายผลต่อไป แล้วก็สำหรับคู่กันที่ชื่อที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยชื่อนายนอหนูเนี่ย เเรารู้แล้วคิดว่าออกหมายจับได้ครับรู้แล้วเดี๋ยวจะให้ชี้รูปรู้แล้วว่าเป็นใคร
ชี้ได้นะชี้ได้นะ
เขาเขายืนยันแล้วครับเขายืนยันแล้วครับ
แสดงว่าจ้างไปแจ้งเนี่ย
คนคนที่จ้างเนี่ยรู้แล้วครับ
สองแสนบาท
ครับ
ให้เอายาล็อตนี้
ไม่ฮะคนที่จ้างจ้างนายนอหนู สองแสนนายนอหนูมาจ้างในนี่ทีนึง
ตอนนี้ตอนนี้เรารู้นายนอหนู
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้ว
ผม
แล้วก็
ประสานทางนู้นแล้วทางนู้นให้ความร่วมมือ
คนจ้างนอหนู
ได้ได้ได้อะไรครับเนี่ยวันนี้
หมื่นเดียว
ได้หมื่นเดียว
แล้วส่งที่ทางใต้ฮะ
ไอ้นี่จะมันคนมารับอีกทีนึง
อ๋อ
คนเดียวเนี่ย
แต่นายนหนูนี่สองแสน
รถเสนำ
จะออกหมายจับนายนน
นายนี้เอายาไปส่งใต้นะ วิธีการลำเลียงเอายาลงใต้ยังไงอ่ะ
คือแสดงว่าคนใต้นี่ประสานกับฝั่งนู้นเลย
ครับครับ